ชมครับนี่คือลายแทงสมบัตินะผู้ชมครับหลายคนนะผู้ชมครับไม่รู้ผู้ชมว่าลายแทงสมบัติเนี้ยหาได้ที่ไหนแล้ว ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้มชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีหาลายแทงสมบัตินะผู้ชมครับตอนนี้ หลายคนคงจะเห็นใน TikTok แล้วว่ามีลายแทงสมบัติเกิดขึ้นผู้ชมแล้วมีคนไปขุดสมบัติกันอย่างมากมาย ถามว่าเขารู้ได้ไงว่าขุดที่ไหนและจะรู้ได้ไงของวันพรุ่งนี้อยู่ที่ไหนแล้วมี map ไหนบ้าง มีวิธีหาลายแทงนะผู้ชมครับทุกคนมีลายแทงกันหมดแต่ทุกคนไม่รู้ว่าหาที่ไหน และทุกคนหลายคนไม่รู้ว่าโทเค็นเหลืองใช้ยังไง ผมจะมาสอนผู้ชมว่าสอนแลกตัวชุดแล้วสอนแลกนู่นนี่นั่นนะผู้ชมครับก็ตามนั้นโอเคกดไลค์กด subscribe ผมก่อนนะ ขอสักคนละหนึ่ง sub แล้วกันผู้ชมครับแลกกับเออกำลังใจในการทำคลิปนะครับผู้ชมโอเคกดเข้าไปที่สี่จตุรเทพก่อนผู้ชมครับนี่พอกดมาหน้านี้เสร็จปุ๊บผู้ชมครับ เราจะไปขุดสมบัติกันเราจะเอาอะไรแทงจากตรงไหนครับ เห็นสัตว์อัญเชิญไหมแต่ละคนได้สัตว์อัญเชิญไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมันอ้าปากคุณผู้ชมครับกดที่ปากครับผู้ชมเห็นเลยปะตามหาสมบัติของข้า เห็นที่ขึ้นมาอ่ากดที่ปากคุณผู้ชม เห็นเขี้ยวเล็บอย่างนั้น พยัคฆ์สวรรค์อะไรเนี่ยนี่คุณผู้ชมพอกดอีกทีเห็นปะขึ้นลายแทงมาปุ๊บกดปั๊บนี่ นี่คือลายแทงสมบัติคุณผู้ชมของวันนี้ ตามหาสมบัติเพื่อรับ รายวันคุณผู้ชมเพื่อรับรางวัลคุณผู้ชมครับนี่คือลายแทงสมบัติคุณผู้ชมครับหลายคนนะคุณผู้ชมครับไม่รู้คุณผู้ชมว่าลายแทงสมบัติเนี้ยหาได้ที่ไหนแล้วพรุ่งนี้จะไปโผล่ที่ไหน ทุกคนมีลายแทงสมบัติหมดคุณผู้ชมครับจริงๆถ้าเกิดเป็นช่องอื่นอ่ะเขาอาจจะไม่บอกลายแทงนะคุณผู้ชมเขาอาจจะพาไปหาในแต่ละวันเพื่อทุกคนมาดูช่องเขาแต่ผมคิดว่ามัน ไม่จำเป็นหรอกถ้าทุกคนถ้าช่องเราดีจริงอ่ะคนก็ต้องอยากดูจริงปะ ถ้าช่องเราไม่ดีคนไม่ดูก็แค่นั้นผมบอกเลยคุณผู้ชมว่าถ้าอยากได้ลายแทงแค่กดที่ปากของสัตว์อัญเชิญเราก็จะเจอลายแทงและเขาจะบอกว่าสมบัติอยู่ที่ไหนดูให้ดีตีแผนที่ออกคุณผู้ชมว่านี่มันคือเกาะสวรรค์ใหม่หรือเกาะสวรรค์เก่าแต่ดูก็น่าจะรู้คุณผู้ชมครับสังเกตง่ายๆเกาะสวรรค์ใหม่ จะมีเขื่อนตรงนี้แล้วก็มีเนี่ยหมู่บ้านชาวประมงคุณผู้ชมครับประมาณนั้นและกล่องสมบัติอยู่นี่ ตามนั้นเลยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเอ้ยกล่องสมบัติมีอยู่นั่นจริงไหมพี่จะพาไปหาครับคุณผู้ชม และถามว่าถ้าได้สมบัติมาแล้วจะเอาสมบัติไปทำอะไรก็ ไปดูได้เลยคุณผู้ชมไปไปดูกัน ก็เข้าโหมดเกาะสวรรค์ใหม่คุณผู้ชม ไป ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ผมจะเริ่มพากย์แล้วคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าผมอัดคลิปมาแล้วคือแบบว่ายังไงมันมีเสียงปืนแล้วก็เสียงอะไรมันดังคุณผู้ชมผมก็เลยลดเสียงลงแล้วผมก็เอามาพากย์เอาดีกว่าคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมจะได้ว่าเข้าใจง่ายๆอย่างแรกเลยเมื่อเข้ามาในเครื่องบินให้เรา mark จุดที่เราจะไปกันคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจเอาง่ายๆว่ามันน่าจะเหมือนกันทุกคนนะคุณผู้ชมครับในแต่ละวันว่าเราต้องไปขุดสมบัติที่ไหนคุณผู้ชมครับก็คือวันไหนที่เจอตรงไหนก็คือคนจะไปขุดตรงนั้นคนเยอะนิดนึงแนะนำให้เอาโคโน่มานะคุณผู้ชมใครไม่มีโคโน่เอาลิงใครไม่มีลิง เอาอะไรก็ได้ครับที่คุณผู้ชมจะหลบลูกปืนได้ครับเพราะว่ามันชอบมีคนเกรียนมาไล่ยิงเห็นป่ะเนี่ยตรงบริเวณเขื่อนคุณผู้ชมนี่คือจุดที่เราจะมาขุดสมบัติกันคุณผู้ชมของวันนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้เออเดี๋ยวพี่ทำคลิป ถ้าน้องอยากดูนะ ถ้ามีคนอยากดูพี่จะทำนะมาถึงมันก็จะให้เราขุดเลยคุณผู้ชมขุดแล้วก็ต้องตามไปนี่อย่าวิ่งแซงมันนะครับเพราะว่าถ้าเราวิ่งแซงมันมันจะหยุดมันกวนนะคุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ยพอกับจิ้งจอกเลยคุณผู้ชมตอนผมไปขุดสมบัติจิ้งจอกผมก็โดนไล่ยิงคุณผู้ชมครับต้องตื่นแต่หกโมงเช้าเพื่อมาหาสมบัติเนี่ย เพื่อพยายามหาและดูดู คือเอานี้ครับคุณผู้ชมถ้าเจอวงแล้วให้เราขุดในวงหลังจากนั้นรอคุณผู้ชมจังหวะนี้ผมกางวงโคโน่เพราะกันคุณผู้ชมมีคนไล่ยิงแล้ว ผมกางโคโน่เพราะรอคุณผู้ชมครับนี่เห็นบ้านเนี่ยมาแล้วรอไอ้แท่นนี้ขึ้นมาเป็นแท่นเสือขาวคุณผู้ชมครับของวันนี้เป็นเสือขาวนะแล้วเราก็เข้าไปชนมันมันจะเก็บกล่องเข้ามาให้เราคุณผู้ชม นี่ครับจังหวะนี้ผมแคปหน้าจออยู่แล้วผมก็โดนยิงพอดีแล้วก็ออกเกมคุณผู้ชมครับ ดูก่อนงูมาเยี่ยมอีกว่าเมื่อกี้มีงูมาเยี่ยมผมตัวหนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมพอเราได้กล่องมาแล้วคุณผู้ชมครับเราก็ ไปไปเปิดกล่องกัน โอเคคุณผู้ชมครับเมื่อออกมาหน้านี้แล้วเราก็ไปดูคุณผู้ชมกล่องจะถูกส่งเข้าไปในห้องแต่งตัวทันทีเข้าดูห้องแต่งตัวแล้วเจอกล่องกล่องนี้คุณผู้ชมครับในกล่องนี้คือกล่องนักอัญเชิญคุณผู้ชมครับก็ ลุ้นครับว่าจะได้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะมาดูคุณผู้ชมครับโอเคได้โทเค็นสามอันคุณผู้ชมคิดว่ากล่องนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มโทเค็นคุณผู้ชมมีตั้งแต่หนึ่งอันไปจนถึงสองอันสามอันสี่อันห้าอันและสูงสุดถึงสิบอันนะคุณผู้ชมครับถามว่าโทเค็นเอาไปใช้อะไรได้ครับพี่ผมไม่รู้วิธีใช้นี่ครับกดเข้ามาตรงวาร์ปนี่คุณผู้ชมเห็นตัวละครสี่ตัวนี้ป่ะครับพี่บอกไปในคลิปเมื่อเช้าแล้วว่าต้องให้ตัวละครสี่ตัวนี้เดินไปยังจุดกลางของลูกแก้วคุณผู้ชมครับเราถึงจะสามารถรับตัวละครเต่าฟรีได้ถ้าน้องอยากได้ชุดเต่าฟรีก็คือน้องต้องเดินไปถึงคุณผู้ชมและทุกครั้งของการเดินคุณผู้ชมเห็นปะ จำนวนโทเค็นที่ใช้ในการเดินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะและเราต้องเดินไปให้หมดสี่ตัวคุณผู้ชมเราถึงจะได้นะครับถ้าเกิดเราไม่เดินจนครบสี่ตัวเราจะไม่ได้ชุดเต่าคุณผู้ชมชุดของตัวละครเต่าฟรีคุณผู้ชมครับถามว่าพี่ครับชุดผู้หญิงได้ไหมชุดผู้ชายได้ไหมชุดอะไรได้ไหมไม่ได้สักชุดนะครับแจกแค่ชุดเต่าชุดเดียวคุณผู้ชมครับก็คือเฉพาะนักรบเต่าเขียวคุณผู้ชมเอ้ยเต่าดำคุณผู้ชมครับถึงจะได้นะเต่าสวรรค์เนี่ย ชุดเขียวของเต่าผู้ชายเนี่ยเราได้แน่นอนคุณผู้ชมครับเมื่อทุกตัวเดินไปถึงตรงกลางเราก็สามารถรับชุดฟรีได้เลยแต่ว่าชุดอื่นไม่ได้นะครับก็เสียใจด้วยส่วนแผนที่ก็ตามที่เห็นคุณผู้ชมครับทุกคนก็คงรู้แล้วว่าแผนที่เอาได้ที่ไหนคุณผู้ชมก็นั่นแหละอย่าลืมมาเอาแผนที่กันที่นี่นะครับก็ตามนั้นไม่มีอะไรคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ ถ้าใครมี TikTok ไปติดตาม TikTok พี่ก็ได้เพราะใน TikTok ก็ลงเหมือนกันถ้าเป็นคลิปสั้นจะลง TikTok แต่หลักๆพี่อยากดึงคนใน TikTok มาดู YouTube มากกว่าถามว่าทำไมครับพี่ทำไมพี่ไม่ยอมบอกใน TikTok หมดเลย เออบางทีพี่ได้ตังค์มั่งก็ได้ครับใน TikTok พี่ไม่ได้ตังค์นะครับน้องถ้าเกิดเป็นใน YouTube เนี่ยพรุ่งนี้วันเสาร์พี่มีแจกบัตรแกหน้านะถ้าน้องอยากได้บัตรแกหน้าน้องติดตามไว้พรุ่งนี้พี่แจกบัตรแกหน้าให้ห้าใบไม่ดิพี่ไม่แจกบัตรแกหน้าห้าใบพรุ่งนี้พี่จะแจกตัวละครใหม่สามตัว สามคนที่ได้ตัวละครใหม่นะครับใครอยากได้ตัวละครใหม่พรุ่งนี้นะย้ำว่าพรุ่งนี้ค่อยมาเม้น ยู ไอ ดี ในคลิปที่บอกเม้น ยู ไอ ดี ไว้แล้วจะได้ตัวละครใหม่ฟรีนะครับพี่แจกฟรีจริงๆเดี๋ยวสุ่มแจก